ปลูกผมสั้นหรือผมยาวเทคนิคไหนดีมาฟังคลิปนี้กันค่ะ อันแรกก่อนนะคะปลูกผมยาวนะคะ ข้อดีก็คือไม่ต้องพักฟื้นหลังทำเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นเป็นรอยเป็นผมสั้นๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือใช้เวลาในการทำนานเรื่องของค่าใช้จ่ายจะสูงกว่านิดหน่อยนะคะ รวมถึงต้องระมัดระวังในการดูแลเป็นพิเศษช่วงอาทิตย์แรกมีโอกาสจะหลุดได้มากกว่าแบบผมสั้นค่ะ แต่ก็เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นเทรนด์ในปัจจุบันนะคะ อันที่สองนะคะปลูกผมสั้นค่ะ จริงๆมีข้อดีที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการดูแลค่ะ จะดูแลง่ายกว่านะคะ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนกันค่ะ สามารถเอาผมมาปิดได้ การทำก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างสั้นกว่า ตัวกราฟเนี่ยเรียกว่าดูแลง่ายกว่าจะเป็นจุดเด่นของเทคนิคนี้เลยนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าอาจจะเห็นเป็นผมเส้นสั้นๆ หลังทำต้องเอาผมมาปิดค่ะปลูกผมยาวก็จะเหมือนท่านนี้นะคะ ที่หลังปลูกผมแล้วสวยเลย สามารถเห็นได้เลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ไม่ให้กราฟหลุดในช่วงอาทิตย์แรกค่ะ แต่ถ้าเป็นผมสั้นก็จะเป็นแบบเช่นนี้นะคะ ที่เรียกว่าใช้ชีวิตได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกราฟจะหลุดหลังจากทำเท่าไหร่นัก แต่ว่าหลังทำต้องเอาผมมาปิดนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ใช้ชีวิตได้ดีเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดกังวลเรื่องของการดูแลตัวเองแนะนำผมสั้น แต่ถ้ารู้สึกว่าต้องการความเป็นธรรมชาติมากๆแนะนำผมยาวได้เลยค่ะ